ผมเห็นลูกพี่หังตั้งแต่เด็กเนาะแล้วต้องผมไปเข้าห้องอัดก็คือเมื่อก่อนไปห้องอัดบ้านพี่หังลูกพี่หังก็นอนอยู่ข้างนอกเราก็ร้องในห้องก็เห็นตั้งแต่เด็กจนโตวันถึงวันนี้อายุ15อะไรเงี้ย
17
17แล้วพี่หังก็ส่งรูปเข้ามาในกลุ่มอะว่าแบบมึงดูดิอะไรเงี้ยแล้วเป็นลูกแบบเหมือนพี่หังก็ไปส่งลูกแล้วก็จับมือกับผู้ชายเดินอยู่แล้วไม่ใช่แล้วใครส่งมา
ไม่ใช่ ไอการส่งมา
แบบผมเห็นรูปแล้วแบบมาถึงจุดที่แบบพี่เขาต้องแบบมาส่งลูกแล้วแบบไปเดินกับเที่ยวกับแฟนแล้วอะไรเงี้ย
ไปเที่ยวกับแฟน ว้าว คือผมอะไปส่งลูกที่โรบินสันแถวแถวบ้าน
มันก็โรแมนติกอีกแบบอะ
และไอการอ่ะมันคือคนหมู่บ้านเดียวกับผม แล้วมันก็ไปเดินโรบินสันพอดี ผมส่งลูกเสร็จปุ๊บผมก็กลับบ้านอ๋อเดี๋ยวเขาไปหาแฟนนะ
แต่พี่รู้ว่าลูกพี่ไปหาแฟน
รู้
รู้แต่ว่าเราก็คิดว่าเขาแบบก็ยังไม่ได้แบบถึงขนาดแบบอะไรอย่างงี้นะอะไรอย่างงี้
แสดงว่ารูปที่พี่เห็นน่ะพี่เห็นพร้อมกับทุกคนถูกไหม
ใช่
แป๊บนึงรู้สึกยังไงบ้างเอาตรงๆเลยเห็นภาพนั้นน่ะ
ก็นิดนึง
ตอนที่ลูกสาวขอไปเที่ยวครับเขาบอกว่าไปกับเพื่อนใช่ไหมฮะ
ไม่คือจริงๆอ่ะผมรู้อยู่แล้วคือแฟนเขาคนนี้เขาเจอผมแล้วผมเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่แฟนเขามาเจอเนี่ยผมไปส่งลูกไปเที่ยวห้างนี่แหละพอเจอเพื่อนปุ๊บไอเนี่ยมันเดินเข้ามาหาผมเลยมาแบบสวัสดีครับพ่อครับ ตอนนั้นเด็กอายุ15 15 16
แล้วพี่ตอบอะไรอยู่ดีบนโลกเรียกพ่อ
ผมตกใจมากผมแบบว่าเราคิดว่าเราก็เก๊กอยู่ไง เราไม่คิดว่าเราจะโดนแบบว่า counter attack แบบว่าขนาด
เด็กมันลุยเด็กนี้มันลุย
คิดไม่ทันคิดไม่ทัน
ใช่คิดไม่ทัน